รัก พระเจ้าอยู่หัว ปกป้องพระเจ้าอยู่หัวของเรานะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ พามาดูเกสรชมพู่นะคะ ชม ชมพู่แปลว่าชม ชมกันดีกว่าไหมอ่ะหรือว่าเราจะชมอะไร ชมที่หนึ่งคือพูดชมกัน นะคะ มีความสุข หรือ อย่างที่สอง คือชื่นชมพระบารมี อย่างที่สามชมคนนี้ว่าเป็นคนดีคนเก่ง ชมคนนั้นว่าทำอาหารอร่อย ชมคนนี้ว่าขับรถดี หรือว่า อะไรที่มันชมอะค่ะ แล้วก็ ชมว่าประเทศไทยน่าอยู่นะคะ เพราะว่าถึงขนาดนี้แล้วมีโรคระบาดก็แล้วนะคะ ก็ยังน่าอยู่นะคะ ก็ มีพระเจ้าอยู่หัว ที่มีพระคุณต่อแผ่นดินนะคะ ถ้าเราไม่มีพระเจ้าอยู่หัวเราจะอยู่อย่างไร แค่ไม่มีสตังค์เนี่ย เราก็อยู่ยากแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเรามีพระเจ้าอยู่หัวดีแล้วค่ะ เพราะเราจะมีสตังค์อยู่ในกระเป๋านะคะ ก็ฝากชมช่องที่เป็นของจริงนะคะ ช่องกลางกรุงอย่างเงี้ย ช่องยูนันอย่างเงี้ย มีอีกเป็น10ช่องนะคะ ที่นำเสนอพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี แล้วก็พระบรมวงศานุวงศ์นะคะ ก็ท่านทรงงานเหนื่อยกว่าประชาชนนะคะ เราใช้ท่านทุกวันค่ะ ท่านทรงงานทุกวันอยู่แล้ว แต่เราใช้ท่านทุกวัน เรารู้ตัวกันบ้างไหม เราใช้เงินนะคะ เงินเนี่ยตั้งแต่เหรียญสลึงนะคะ เหรียญ50เหรียญบาท เหรียญ5เหรียญ10แบงค์20แบงค์50แบงค์100แบงค์พันแบงค์500อะไรเนี่ยประมาณนี้นะคะ เราใช้ท่านทุกวัน เรารู้คุณค่านะคะ ใครที่รู้คุณค่าก็จะเจริญนะคะ ประสบความสำเร็จ ใครที่เคยกล่าวร้ายพระองค์ไว้นะคะ เปลี่ยนใจทันนะคะ ตอนนี้จะ คิดว่าคงได้รับโอกาสดีๆนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นรอยต่อของ การสะบัด สะบัดทุกข์สะบัดโศกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีสิ่งดีๆเข้ามา แต่ก็ไม่ได้ประมาทนะคะ เพราะว่ามีดีด้วยก็จะสลับกันไปนี่แหละค่ะ ประมาณนี้ แต่ณวันนี้ความที่ว่าดีเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นมา การชมกัน การดูสิ่งที่ถูกต้องก็จะเพิ่มขึ้นมาในระยะนี้นะคะ ก็อยากให้ดูพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ ว่าท่านทรงงานหนักขนาดนี้ แล้วมีคนใส่ร้ายท่านใส่ความท่าน ท่านไม่เคยฟ้องค่ะ ถ้าเป็นเราอะ เราฟ้องกันไหมคะ ฟ้องค่ะนะคะ ใครมากล่าวหาพ่อเราเนี่ยเป็นฆาตกร เราอยู่ไม่ได้หรอกค่ะ นะคะ พระเจ้าอยู่หัวเราโดนกล่าวหาท่านไม่เคยฟ้อง นี่คือพระอรหันต์พระโพธิสัตว์ ท่านเป็นพระที่แบบ พระสัพพัญญูท่านเป็นทุกอย่างอะค่ะ ท่านไม่เคยตอบโต้ ท่านไม่เคยพูดถึงว่าใครจะกล่าวร้ายท่าน แต่คนที่กล่าวร้ายท่านน่ะ อาการดูนะคะ เดือดร้อนเรื่องเงิน เดือดร้อนเรื่องที่อยู่ไหมคะ สุขภาพนะคะ แล้วก็ทรัพย์สินนะคะ คุณพี่น้องคุณก็ทะเลาะกันฆ่ากันนะคะ แล้วก็อย่างใส่ความพระเจ้าอยู่หัวร10หาว่าเป็นพระเจ้าอยู่ที่ค้ายา พูดไม่ได้นะคะ อย่าพูดแบบนี้ท่านไม่ได้ทำนะคะ แล้วภาพที่ขึ้นมาในช่องยูต่างๆเนี่ย เป็นภาพนิ่งภาพตัดต่อนะคะกราบขอร้องนะคะ มาดูของจริงนะคะ ของจริงมีเป็น10ช่อง ก็เลยเอาตัวอย่างช่องมาให้ดูนะคะ อย่างช่องยูนันกับช่องกลางกรุง สามารถกดเข้าไปดูพิมพ์เข้าไปดูแล้วท่านจะเห็นของจริงนะคะ แล้วก็ยังมีวังหลวงทิศทางไทยเยอะแยะมากมายที่จะดูได้นะคะ ก็ฝากเอาไว้นะคะ รักพระเจ้าอยู่หัวของเราเถอะค่ะ เพราะพระเจ้าอยู่หัวของเรา เป็นพระอรหันต์ทั้งสองพระองค์นะคะ ทั้งรัชกาลที่9และที่10นะคะ ถ้าเราไม่มีพระราชาพระมหากษัตริย์ เราก็ไม่มีที่อยู่นะคะ วันนี้เทิดทูนพระองค์นะคะ ดูแล ปกป้องพระองค์นะคะ เหมือนที่พระองค์ปกป้องเรา พระองค์ออกรบกันทุกยุคทุกสมัยตั้งแต่สมเด็จพระนเรศวรมหาราช พระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ คือท่านมีพระคุณต่อแผ่นดินทั้งนั้นเลยนะคะ เราช่วยกันนะคะ ช่วยกันปกป้องพระองค์นะคะ ถ้าเราปกป้องพระองค์นะ เราก็จะเหมือนได้ปกป้องเงินในกระเป๋าเรา แล้วเงินเราก็จะอยู่เต็มกระเป๋านะคะ คนไทยมีหน้าที่อะไรคะ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ มีแค่3อย่างชาติ หน้าที่ของเราคือชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ คำว่าหน้าที่เนี่ยแล้วกระจายออกมาเป็นชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ชาติคือเราเนี่ยจะต้องทำความดีให้ในชาติในแผ่นดินทำความดีให้ตัวเราทำให้ความดีให้ลูกให้พ่อแม่ครอบครัวทำให้แผ่นดินเกิดนี่ก็ถือว่าชาตินะคะทำความดีให้ชาติ ศาสนาเราสวดมนต์เราทำบุญเรานั่งสมาธิเราทำทานนี่ก็คือทำหน้าที่ทำความดีให้ศาสนา แล้วก็ พระมหากษัตริย์พระมหากษัตริย์ไม่กระดกลิ้นขอโทษด้วยนะ เราปกป้องพระองค์นะคะเป็นสิ่งที่เราหวงแหนเทิดทูนยิ่งนัก ใครอย่ามาแตะต้องพระองค์นะคะ ไม่ได้ว่านะคะแต่ว่าของอันนี้เขาเอาไว้บูชาไว้เคารพนะคะแล้วก็เอาไว้ใช้งานคือเรามีแบงค์ค่ะแบงค์ร้อยแบงค์พันนี่เราใช้ท่านทุกวันนะคะถ้าเป็นเราใช้เราคงเวียนหัวแล้วพระองค์ก็ทรงงานกันทุกวันทรงงานเหนื่อยหนักนะคะก็เห็นท่านก็พูดเอาสิ่งดีๆนะคะว่าเทิดทูนท่านรักท่านท่านทรงงานเหนื่อย ก็ คำว่า กษัตริย์ได้เลข37นะคะ ถ้าใครรู้รหัสเลขนะคะจะรู้เลยค่ะว่าเลข37นี่เหนื่อยมากนะคะแล้วก็เวลาจะขึ้นก็ขึ้นได้ แล้วก็เก่งแต่เวลาลงก็แบบเหนื่อยนะคะ คือสงสารนะคะเพราะว่าเลขคำว่ากษัตริย์แล้วพอไปดูเจ้าชายก็ยังได้เลขที่ไม่ค่อยดีนะคะเลข27หรือ20เท่าไหร่เนี่ย ก็ยัง22ก็ยังพลิกผันอยู่เนาะ นี่คือเลขตัวเลขของชื่อราชวงศ์พระมหากษัตริย์เจ้าชายเจ้าหญิง ก็มีความหมายจากตัวเลขทั้งนั้นเลยนะคะที่ทำให้ส่งผล นะคะ เดี๋ยวถ้า มีเวลาจะดูว่า เลขอะไรจะดี <laughs> เอาแค่นี้นะคะฝากดูช่องยูนันกับช่องกลางกรุงนะคะแล้วก็มีอีกทิศทางไทย คุณเทิดก็ได้ค่ะเข้าไปดูของจริงนะคะ เราจะได้รู้ความจริงนะคะฝากลูกฝากหลานพี่น้องนะคะที่ยังเข้าใจผิดพระองค์เปลี่ยนนะคะเข้าใจถูกค่ะวันนี้ในกระเป๋าของท่านมีพระเจ้าอยู่หัวอยู่ใช่ไหมคะจะเป็นกระเป๋าเสื้อกระเป๋ากางเกงกระเป๋าสะพายหรือกระเป๋าสตางค์ก็มีพระเจ้าอยู่หัวนะคะท่านมีพระเจ้าอยู่หัวติดตัวท่านนะคะแล้วท่านก็ใช้ทุกวันนะท่านก็ใช้พระองค์ทุกวันก็รักพระองค์เยอะๆนะคะ ก็โชคดีนะคะขอให้ประเทศไทยกลับมา รักเทิดทูนสถาบันแล้วก็พี่น้องกลับมารักใคร่กัน ดูแลกันนะคะช่วยเหลือกันพัฒนาบ้านเมือง ไปในทิศทางที่ดีนะคะ เราจะได้อยู่อย่างมีความสุข โชคดีมีเงินใช้ มีความรักที่มั่นคง มีร่างกายที่แข็งแรงมีกัลยาณมิตรที่ชี้ขุมทรัพย์ให้ รวยร้อยล้านพันล้านสวัสดีค่ะ